โย โย มาแรปขายกาแฟดีวะ โย วันนี้มาขายกาแฟ กาแฟเย็นอ่ะ กาแฟหมอเพียวอร่อยดี อยากบอกว่ามันจะดีดแน่นอน เรื่องจริงไม่ใช่ละคร อันนี้มาขายแค่ขวด 10 บาท ไม่ได้หลับไม่ได้นอนแน่นอน วันนี้มาขายกาแฟ เขาเรียกกาแฟ มาแรปให้คุณได้ฟัง เป็นพลัง PURE เขาเรียกหมอเพียว เสียวแน่ กินแล้วจะมีความรู้สึกดี กินแล้วมีดีกรี เหมาะสมกับสตรี และจะเจอความมัน และจะเจอแรงดัน และจะอร่อยแน่นอน มาแรปขายกาแฟให้คุณได้ฟัง ให้คุณได้สุนทรี ชีวิตมีแต่เรื่องดีๆ ให้คุณเข้าใจ วันนี้มาแรป เกิดความมันแน่นอน โย motherfucker.